สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
Duo Core
ครับผลักดันวงการไอทีในบ้านเราครับ ก็ตอนนี้ตอนพิเศษครับ เอส คิว แอล Server สองพันสิบสองของ
สองพันสิบสอง นะครับ ของ Microsoft
ของของ Microsoft ครับ
ครับ
นะครับ ก็มันจะมีงานเกิดขึ้นจริงๆมันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับกับ
ครับผม ครับ
Product ตัวใหม่ที่คือ จริงๆ บางคนเรียกว่า เอส คิว แอล
เอส คิว แอล
เอ่อแต่ว่า
Server
ชื่ออย่างเป็นทางการเขาเรียก เอส คิว แอล Server เอส คิว แอล Server สองพันสิบสอง
ครับ
เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ออกมา
อือฮึ
ก็มันมีความพิเศษอยู่ สอง เรื่อง
ครับผม
นะครับเรื่องแรกคือตัวตัวผลิตภัณฑ์เองแหละคือตัว Server สองพันสิบสอง แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าว่า
มันมาเป็นยังไง
เป็นยังไงมีอะไรพิเศษ
ดีพิเศษขึ้น
ทำยังไงอะไรดียังไงยังไงนะครับ
ครับ
กับอีกตัวหนึ่งก็คือพิเศษกว่านั้นมันเป็นเรื่อง
งานเปิดตัวของเจ้า เอส คิว แอล Server สองพันสิบสอง นี่แหละ ที่มันไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
เขาเรียกว่า Virtual
Virtual Live Event
Launch
Launch
Event
Lab
ยากมากเลยอ่ะ
Virtual Launch Event นะครับก็
อ่าก็เดี๋ยวตัวข้อดีข้อเสียของตัว Virtual Launch เออแล้วสุดท้ายมันจะมีตัวของแจกด้วย
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เอ
ฮะให้ไปลงทะเบียนของแจกนะครับก็งั้นช่วงแรกเข้ามาถึงตัวไอตัว
ครับ ครับผม
เอส คิว แอล Server สองพันสิบสอง ก่อนละกัน
มันมีอะไรใหม่กว่าตัวเดิมไหม
มีครับ เพราะว่าตัวล่าสุดเป็น สองพันแปด
ครับ นี่มัน สองพันสิบสอง มันควรจะต้องดีขึ้น
มันดีขึ้นนะครับอาจจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายเดี๋ยวโลกจะแตกแล้ว
ถูกต้อง ไม่แตกแล้ว
ไม่แตกแล้วตกลงมายาพิมพ์ผิด
เออ มันมีมากกว่านั้นครับเจอแล้วครับ
นะครับ เดี๋ยวขอขอโพยขอโพย
โอเคครับอ่ะ
นะครับก็หลักๆที่เราจะพูดถึง เอส คิว แอล Server สองพันสิบสอง อ่ะจริงๆมันมีข้อดีค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เอาแบบเอาแบบเข้าใจง่าย
ครับ
มี สาม เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกเรียกว่า Big Data
Data ใหญ่
ถูกก็
ข้อมูลใหญ่
ความหมายตรงๆ
ครับ
ก็คือมันสามารถรับ Data ในขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้
อือฮึ
แล้วก็มันรองรับสิ่งที่เรียกว่า Hadoop
คืออะไร
Hadoop เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้สำหรับทำ cluster
อ่าฮะ
cluster คืออะไรอีกไหม
ไม่ต้องละ
เอาอีกทีสำหรับคนที่ไม่รู้ <laughs> Hadoop คือแพลตฟอร์มที่เอาไว้ทำ cluster cluster คือ
ครับ คลัสเตอร์คืออะไร
หมู่เครื่องคอมพิวเตอร์หลาย
ครับ
ๆ เครื่องไม่ใช่คัตเตอร์อย่างนี้ <laughs>
เออ เออ
มันคือหมู่เครื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องที่เอามารวมกันแล้วทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำหลาย
ครับ ครับ
ๆ อย่างช่วย ๆ กันทำงาน
มันคืออย่างเดียวกับคลาวด์ไหม
เขาเรียกคลัสเตอร์คล้าย ๆ แต่ cloud เนี่ยมันเป็น concept ที่ใหญ่กว่านั้น
อ่าฮะ
อ่ะประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ไอ้
ครับ
Hadoop เนี่ยมันเป็น framework ที่มันเป็น Open Source
อือฮึ
เป็นเป็นโครงสร้างของ Open Source แต่ว่าไอ้ตัว
ครับ
เอส คิว แอล Server ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะไปทำงานกับ Hadoop
อือฮึ
เพื่อทำให้มันมี เอส คิว แอล Server หลาย ๆ ตัวช่วยกัน process งานบางอย่างที่เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้แล้วแต่จะ config
ครับ
ประมาณนั้นข้อดีก็คือกลายเป็นว่าถ้าเรามีข้อมูลขนาดใหญ่ใหญ่มากๆอ่ะใหญ่จนกว่าไม่สามารถที่จะใส่เครื่องเครื่องเดียวได้ เราสามารถที่จะเอาไปแยกใส่หลาย ๆ เครื่อง
อือฮึ
แล้วก็ให้มันทำงานช่วย ๆ กันทำแจกงาน
ก็คือแจกงานแต่ละอันก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์บิ๊กเบิ้มอันหนึ่งอยู่ตรงกลาง
ใช่
ครับ
ก็ใช้ไอ้ตัวนี้ช่วยๆกันทำงาน แล้วก็นอกจากมี Data ใหญ่ขึ้นมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า
ครับ
always on
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยว detail เนี่ยลอง login แล้วเข้าไปดูกันอีกที
ครับ
นะครับ อันนี้คือตัวแรกของ Big Data ล่าสุดเขามีสิ่งที่เรียกว่า
ครับผม
Power View คือมันดูมันดึง Data ผ่าน PowerPoint ได้ด้วย
อ่ะแทนที่เราจะต้องเป็นลง Excel ก่อนแล้วเอามาทำ
ค่อยเอามาทำ PowerPoint นี่มันทำ
สวยงาม
PowerPoint ได้เลย
ออกกราฟออกอะไรได้เลยเหมือนกัน
มาใส่ PowerPoint ได้เลยเออไม่ต้องไม่ต้องข้ามมา Excel รอบหนึ่งก่อน อันนี้ก็เป็น
อือฮึ ดีนะ
ฟังก์ชันใหม่
ก็ไม่ต้องทำงานสองสามรอบ
ก็มันก็ดีขึ้นสะดวกขึ้นสำหรับคนที่เขารู้อยู่แล้วไง คนที่ทำงาน Research หรือทำ Analyst อะไรพวกเนี้ยเขาจะต้องทำ
ครับ
report แล้วก็ต้องทำ Present ก็
ใช่ฮะ
ก็ก็ชีวิตก็จะเร็วขึ้น ก็จริงๆ tool พวกนี้มาเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้น แล้วคนไปคิด
ก็แน่นอนแหละถ้ามันออกมาทำให้เราทำงานยากขึ้นมันก็ไม่ได้นะ
คนคนเออ คนก็ไม่ต้อง Copy แต่ไอไอ Big Data เนี่ยอาจจะยากขึ้นแต่ว่ามันขยาย
ไม่แต่ก็ ขยายได้มากขึ้นเนี่ยบางองค์กรเขาก็
อ่า
limit เต็มไง
ประมาณนั้นครับ ก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อง Cloud
ครับ
ซึ่ง Microsoft พูดมาตั้งแต่ต้นปีละว่า
เออนานแล้วจริงๆก็นานแล้ว
อะไรก็จะขึ้น Cloud อ่ะ Cloud คืออะไร
ใช่ ครับคือเมฆที่ลอยอยู่
ก็จริง Cloud เนี่ยมันมันเป็นขั้นขั้นกว่าอีก ก็คือถ้าเรามี Data แล้วเราอยากที่จะให้ Data เนี่ยมันสามารถขยายใหญ่ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้หรือว่าลดลง
ครับ ยังไงก็ได้
ตามไหนก็ได้ ถ้าช่วงนี้มีคนใช้เยอะอย่างสมมติสิ้นเดือนบัญชีจะต้องเข้ามาปิดบัญชีแล้วก็ทำงานใช้ใช้งานในใน
อ่า หนักหน่วง
Data มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ไปเพิ่มความสามารถเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บปุ๊บ
ขยายมันเข้าไป
เฉพาะแค่ช่วง week นี้
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วสัปดาห์หน้าก็กลับมาเป็นปกติ
ครับ
ทำอย่างนี้ได้ถ้าเราใช้ระบบที่เรียกว่า Cloud
คือเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีเครื่องอะไรเท่าไหร่
กี่เครื่องหรืออะไรประมาณนั้น
เราก็ขยายลดเอาตามที่เราอยากต้องการ
ใช่แล้วก็จ่ายเงินตามนั้น
ครับของ Microsoft ก็มี Azure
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 Azure ก็
ชัวร์
มันเป็น Cloud ที่แล้วตอนหลังเนี่ยตัว เอส คิว แอล Server สองพันสิบสองสามารถที่จะต่อกับ
ครับ
Cloud ได้
อือฮึ
ดีขึ้นแต่เดี๋ยวตัว config อะไรตัว detail เนี่ยเดี๋ยวคงต้องเข้าไปดูข้างในกันอีกที
ครับ
อันนี้คือ สาม จุดหลักๆ ของ เอส คิว แอล Server สองพันสิบสอง
ก็พูดง่ายๆผมว่าตัวนี้ออกมามาใหม่เนี่ยมันคงมา support กับระบบงานที่ปัจจุบันเนี่ยที่มันแบบเปลี่ยนโลกเปลี่ยนงานมันเปลี่ยนทุกอย่างต้องขยายใหญ่ขึ้นมี cloud มีอะไรเข้ามา
ก็ตอนหลังถ้าใคร
เป็นเทคโนโลยีใหม่
ใครสามารถถือ Data ได้เยอะกว่า ใครสามารถที่จะวิเคราะห์ Data ที่มีอยู่ในมือได้ได้หลายมุมมากกว่า
ๆอือฮึ
ก็จะมีประโยชน์กับทางธุรกิจของของคนกลุ่มนั้นได้มากกว่า
ครับ
นะครับ ก็หลักๆเนี่ยคนที่น่าจะใช้หรืออัปเกรดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มี เอส คิว แอล Server อยู่แล้ว
มี
แล้วต้องการอัปเกรดเพื่อเพิ่มเพิ่มขีดความสามารถในการทำงาน
มากขึ้น
เพิ่มความเร็วในการทำงานได้มากขึ้นหรือว่าพร้อมที่จะขยายไปสู่เทคโนโลยีที่ใหญ่กว่า
ครับ
อย่างเช่นทำไป sync กับ cloud อยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
ขึ้นคลาวด์ หรือเตรียมขึ้นคลาวด์เพราะว่าผมว่าผมว่าหลายบริษัท
เตรียมขึ้นคาน
ขึ้นคลาวด์
อ๋อ
เพราะว่าหลายบริษัทเตรียมเตรียมตัวที่จะขึ้นขึ้นคลาวด์อยู่แล้วแหละเพราะว่าคุณดูอย่างอีกสักกี่ปีนะห้าปีป่ะ
ครับ
ที่เราเข้าไอ เอ อี ซี อ่ะ
เอ อี ซี ครับ
ผมว่าบริษัทตัวไหนก็ต้องอัปเกรดตัวเองขยายตัวเองข้อมูลลูกค้ามันต้องมากขึ้นอะไรก็มากขึ้นผมว่า
อืม
ก็เหมาะ
ก็เดี๋ยวคงต้องไปทางนั้น อันนี้คือเรื่องแรกตัว
อืม
สองพันสิบสอง สำหรับ เอส คิว แอล Server
อ่า
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ
เขาเรียก วี แอล อี
วี แอล อี
อ่า Virtual Launch Event ใช่ไหมเมื่อกี้ผมพูด
ครับ Virtual Launch Event เป็นเป็นเรียกว่างานเปิดตัวเสมือนเหมือนว่าจะเปิดตัว
ผิดนะฮะ คือปกติเราเราเวลาเราเรามีงานเปิดตัวซอฟต์แวร์หรือ product อะไรเงี้ยมันจะเป็นงานจัดห้องสัมมนาใหญ่ๆถูกป่ะก็มีคนเข้าไปมี
ครับ
keynote เปิดตัวพูด speak แยกตาม
ก็จริงๆในบ้านเราก็จัดอย่างนี้แหละทีละ
มีมีบอกมีประจำ
ก็เปิดตัวนู่นนี่อ่ะ
ครับแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าเจ้า วี แอล อี เนี่ยมันมันมันเขาอย่างที่คุณก้าบอกมันเป็น virtual เป็นเสมือนครับ
ครับ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางฝ่ารถติดไปที่งานเปิดตัว
หรือต้องไปถึงอเมริกา
ไปถึงบินไปเมืองนอก
ครับ
ฝ่าเครื่องบินติด
ครับ
ไปถึงอเมริกาแล้วก็เพื่อดูงานดู keynote แยกเข้าห้องเหนื่อยแสนเหนื่อย
อ่า
แล้วเผลอๆอยากไปจริงแต่ช่วงวันนั้นไม่ว่าง
อืม
ไปไม่ได้อดไปทำไงครับเจ้า
ใช่ครับ
วี แอล อี นี่ก็มาตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือว่า
ก็ก็ก็เป็นแพลตฟอร์มในการเปิดตัว Product ตัวใหม่
ทุกอย่างอยู่ในนี้คุณสามารถเข้าไปเจออะไรบ้าง
ก็คุณเข้าไปก็อย่างอย่างแรกก็เลยก็หลังจากลงทะเบียนก่อนนะ
มันเหมือนคือมันเหมือนปกติเลยอะคือต้องต้องลงทะเบียน
ก็ก็ก็ลงทะเบียน ตามงาน
คุณใคร
อ่าเข้าไปคุณก็เจอ keynote เพราะว่าก่อนที่จะเปิดงานอีเวนต์ใหญ่ๆ มันก็จะต้องมีแบบท่านประธานอะไรไหมก็แบบท่าน
จะมีจะมี ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบ product นั้นที่ใหญ่ที่สุดนั่นแห
โปรเจกต์อ่า
ละมาพูด
Thank you for joining us
ถ้าถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึง
นะครับเขาก็จะมาพูด
We have very exciting news to share with you
เหมือนกับ อย่างอะไรเปิด งานต่างๆ ก็จะมีพนักท่านมา
S Q L Server is going next,
เปิด
ก็ไม่เชิงนะ
and we want you to be among the
ก็ก็ก็เปิดแล้วก็จะมีแบบหัวหน้าโครงการก็จะออกมาเล่าตึ๊ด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 
อ่าเวลาอ่าเราเป็นมายังไง กว่าเราจะทำนี่
The world of data
มันเท่ขนาดไหนอะไรอย่างนี้
มันดีขึ้นยังไงมันเปลี่ยน
change
อ่าคราวนี้คือมี
ยังไงนะครับ
great opportunity.
ตัวเต็มๆให้ดูตลอด ซึ่งปกติเวลาเราไปงานจริงๆเนี่ยบางทีไอ้วิดีโอตัวเนี้ยมันมีไม่เต็ม
ตัด ไฮไลท์อะไรเงี้ย
จะมีแค่ไฮไลท์คราวนี้ก็เห็นเต็มๆเลยว่าเนี่ย เอส คิว แอล Server ทำมายังไง
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็นอกจากมี keynote
อืม
ตัวเต็ม
จะดูเมื่อไหร่ก็ได้ก็ดู
ดูดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วในงานเนี่ยมันไม่มีแค่ keynote มันจะมีห้องย่อย
ปกติในงานสัมมนาจริงเอ้ยในงานเปิดตัวจริงคือมีเปิดตัวปั๊บ keynote ปั๊บ
อ่ะ
ก็จะมีให้อ่าเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วก็แยกย้ายเข้าห้อง session ตามที่คุณสนใจเลยเรื่องลงลึก
ห้องย่อยใคร ใครใครเป็น research ทำอย่างนี้ใครเป็นแอดมินห้องนี้
ไปทางนี้ dev อ่า
ใครเป็น Developer ไปห้องนู้น
ไปทางนี้ ก็จะเจาะลึกลงไป
ครับ
ไอ้เจ้า วี แอล อี นี่มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันก็จะเรียกว่า session by track
ครับ
ก็คือดูเป็นเรื่องเรื่องดูเป็นประเด็น
อือฮึ
ดูได้ก็จะมีวิดีโอเต็มๆอีกเหมือนกัน
ครับก็คือดูเลยสนใจ session ไหนก็เลือกกดเข้าไปดู
ได้
นะฮะ
นะครับ แล้วก็มันมี section ที่สาม
ครับ
นั่นที่ สาม คือ partner
Virtual
virtual เขาเรียกเรียกอะไรนะครับ virtual hall
Virtual Hall
expo hall อะไรสักอย่าง
อ่าครับ
นะครับก็เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ partner
อือฮึ
เพราะว่าในอีเวนต์จริงๆอ่ะเขาก็จะมี partner มาเปิดบูธ
เป็นผู้สนับสนุนนั่นแหละ
อืม
ที่
ก็มาเปิดบูธบอกว่าในเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันเนี่ยเขาเอาไปต่อยอดทำอะไรบ้างเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้
ครับ นะฮะ
เอส คิว แอล Server เฉยๆ
ครับ
บอกว่าอ่าลงกับ Infrastructure
อืม
ลงกับเครื่องขายพร้อมเครื่องขายพร้อม config ขายพร้อม maintenance
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ลองเข้าไปดูมีไฮไลท์เป็นของ เอช พี
เอช พี ที่อยู่ใน Expo Hall ครับก็
อ่าอ่า
เข้าไปดูมันหน้าตามันก็จะเป็นเหมือน
ก็มีบูธ
เหมือนบูธจริงๆที่คล้ายๆบูธจริงๆที่ที่เราเห็นตามตามงานเนี่ยแหละครับก็จะมี
ครับ
วิดีโอให้ดู
มีวิดีโอให้ดูมีโบชัวให้ดาวน์โหลด
วิดีโอ โบชัวให้ดาวน์โหลด
คือคือปกติเวลาเดินเข้าไปงานก็ต้อง
อ่านี่ครับโบชัว
เนี่ยอะไรประมาณ
สนใจแล้วก็หยิบมามี contact person
อ่า แล้วก็จะมีนามบัตรเอาไว้ติดต่อว่าถ้าคุณจะซื้อหรือคุณจะถามอะไรเพิ่มติดต่อใครก็จะมีพวกนี้ติ๊กติ๊กไว้เหมือนกัน
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
ก็ดาวน์โหลดเนี่ยไปติ๊กในตรงมันจะมีไอคอนติ๊กถูก
ครับ
ตรงนั้นเอาไว้ดาวน์โหลดโบชัว
อือฮึ
นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็น contact เนี่ยก็ไปดูตาม dropdown ได้
ครับแล้วมันก็จะมีเราพูดคุยกับคนที่ไปเยี่ยมบูธได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ก็จะแชทแชทกัน
ครับ
เหมือนเหมือนแชทแล้วก็แชร์ผ่าน Twitter ผ่านอะไรไป
อืม โอเค
นะครับ
ก็ในบรรดา partner sponsor ที่มาเนี่ยก็มีให้เข้าไปดูที่ของ เอช พี กับ
ครับ
แซป
อ่า
อ่า เอส เอ พี ก็เข้าลองเข้าไปดูครับมันก็มีค่อนข้างมีมีข้อมูล
ค่อนข้างครบ
พอสมควรสำหรับคนที่ต้องการที่จะต่อยอดจาก จากการเข้าไปดู keynote แล้วก็ได้รู้เรื่อง Product
ครับ
ก็สุดท้าย
ก็แน่นอน เวลาไปงานใหญ่ๆมันก็ต้องเจอคนเยอะๆใช่ไหมก็ต้องมายืนพูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
ครับ ครับ
นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ
ก็เขาจะเรียกว่า networking launch
Networking เรา
เหลา
นะครับซึ่ง
เหลา เหลานั่นแหละ
ซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีเอ่อ เอ็ม วี พี ของของ Microsoft หลายๆท่านเลย
ครับ ก็คือกูรูมีกูรูมาคอยตอบคำถามอย่าง
มาประจำสิงกันอยู่ในนั้นอ่ะ
อ่าก็คล้ายๆว่าเว็บบอร์ดเรามีอะไรแล้วก็ไปโพสต์ถามตามห้องแยกแยกห้องแยกห้องได้
นะครับ อ่าแล้วก็มีกูรู ครับ
นะครับแล้วก็ เอ็ม วี พี ก็จะมาตอบให้ความรู้
เข้าไปตอบแล้วก็พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนว่าเราสงสัยอะไรก็ถามไปตอบไป
จุดสำคัญ
ครับ
ข้างๆของในห้องนี้
อือฮึ
ในส่วน Networking Launch เนี่ย
ครับ
มันมีปุ่มให้ดาวน์โหลดครับ
อ่า
มันมีปุ่มเล็กๆให้ลองดูทางขอบซ้ายของจอ
ครับ
มันเป็นปุ่มดาวน์โหลด เอส คิว แอล Server สองพันสิบสอง ตัวเต็ม
อืม
พร้อมไม่ผิดลิขสิทธิ์ไม่ใช่ Trial ไม่ใช่ beta เป็นตัวที่จะขายจริงเลยใช้ได้ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันให้ลองใช้สี่เดือน
คือสี่เดือนสี่เดือนก็เพียงพอแล้วที่เราจะ
รู้ว่าจะจะใช้ต่อไหม
จะมันดีหรือไม่ดียังไงแล้วก็
อืม
ศักยภาพเต็มๆมันเป็นยังไงใช้ได้ดีไม่ดีเอา
ครับ
Data ลองเข้าไปดูอะไรประมาณนี้ครับก็ลองใช้ฟรีสี่เดือน
อือฮึ ครับ
ประมาณนั้นตัวนี้ลองดาวน์โหลดดูได้ผมก็ลองดาวน์โหลดมาอยู่ก็เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองใช้ดูว่าว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวจะเอามาลองใช้ ใช่
อันนี้เนี่ยจริงๆจริงๆทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ทีเด็ดของมันเนี่ย <laughs> นอกจากเราได้ความรู้แล้วเนี่ย
อ่ะ
จริงๆเขามีของแจกด้วย
มีของแจกด้วยก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ
ครับ
ก่อนก่อนที่จะเข้าไปร่วมไอ้พวกนี้ทั้งหมดถ้าสนใจเนี่ยให้เข้าไปที่ เอส คิว แอล Server
launch dot com
Launch com
นะครับ
ครับแล้วก็ด้านข้างมันจะมีให้ลงทะเบียน
อืม
นะคราวนี้เนี่ยลงทะเบียนแล้วก็ลองเข้าไปดู keynote ต่างๆแล้วก็จะไปร่วมกิจกรรมในนั้นเนี่ยเสร็จปุ๊บมีของแจก
มันจะคือมันจะมีเหมือนว่าถ้าคุณเข้าร่วมกิจกรรมมากดู session มากมันจะมีให้เหมือนเช็คอินอะแล้วคุณจะได้จะได้แบชเป็นเป็นตราไว้พอสะสมได้แบชได้แต้มได้
มันมันก็จะมีแบต อืม
point อะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะไปลุ้น
มันจะมีลุ้นมีของรางวัลเป็น
ลุ้นอะไรบ้าง
Xbox บวก Kinect
สามศูนย์
สาม หกสิบ ครับ Xbox สามหกสิบบวก
ครับ
Kinect มีของแจกมี
ครับ
headphone
ครับ
มีมีของรางวัลแบบสำหรับ ไอ ที อะ
อืม
คอยแจกได้ก็ลองเข้าไปดูครับ จริงๆคนไทยก็สมัครได้สมัคร
ครับ
แล้วก็ให้ติ๊กว่าเลือกเป็นของประเทศไทยเพราะมันก็จะมีโควต้า
ในประเทศไทย อ่า
แบ่งกันไปนะครับก็ลองเข้าไปดูเยอะๆ
ครับแล้วก็เป็น
แล้วก็วิดีโอดาวน์โหลดได้ดูซ้ำได้
ครับ
ก็จริงๆ น่าจะมีภาษาไทยหน่อยก็ดีนะ
ก็เปิดว่าผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวทั้งทั้งโลก
แล้ว ครับ
อาจจะยังไม่ไม่มีแต่ต่อไปน่าจะมีแหละซับไตเติลอะไรเงี้ย
นิดนึง ครับ
นะฮะ
แล้วถึงเวลาก็ถ้าไม่ส่งถ้าถ้าดูไม่รู้เรื่องหรือยังไงเนี่ย ก็จริงๆ ก็เข้าไปโพสต์ถามกันได้
ใช่เพราะว่าจริงๆก็บอกตอนนี้คนคนใช้ไอเนี่ย เอ วี แอล อี อยู่
ครับ
ประมาณ
เยอะก็หลายแสนคนเหมือนกันทั่วโลก
เป็นแสนนะ
ครับ
คุณก็เข้าไป
ก็ลองเข้าไปดู
คุยกับ dev เป็นแสนผมว่าก็ก็น่าสนใจนะดูดูดูว่า
ก็ลองลองดูสำหรับคนที่เป็น ไอ ที Manager เป็นผู้ประกอบการที่ดู Data ค่อนข้างเยอะ Data จะได้สมบูรณ์ขึ้นทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับอ่ะก็ฝากกันไว้เฉพาะเรื่องนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราน่าจะมีเรื่องอื่นมาเล่ากันอีกนะครับ
นะฮะ เดี๋ยวฮะครับผม
ก็ตอนนี้ครับผมกาครับ
ผมออยครับ
ลาไปก่อนละกันครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ